สวัสดี FC นะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ทำการแก้ไข ตัวนี้ ได้ทำการแก้ไข TPS นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งนะครับ แก้ไขจบไปแล้ว ก็รถคันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับ พอดีผมก็ เช็คเยอะเหมือนกันก็คือถอดชุดสีออกไปแล้ว แต่ก่อนจะประกอบชุดสีผมก็จะมี นิดหน่อยนะครับ ให้มาดูตรงนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่าท่อระบายนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าท่อระบายนะครับ มันจะติดอยู่กับหม้อกรองอากาศนะครับเนี่ยท่อระบายมาจากตัวเครื่องนะครับเนี่ยมาจากข้างในเครื่องนู่น เห็นไหม มันจะเชื่อมมาจากข้างในเครื่องนู่น อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะเชื่อมมาจากในเครื่องแล้วก็จะต่อกับ หม้อกรองอากาศ ท่อนี้ก็จะมีระบายเข้ากรองอากาศ หรือว่าถ้าหากว่าใครจะถอดนะครับ ก็ได้นะ ถ้า <coughs> หากว่าใครจะถอดปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะ ถอดแล้วก็อาจจะต่อสาย เดนทิ้งลงใต้พื้นเนี่ยก็ได้ ปล่อยทิ้งบริเวณแถวนี้ก็ได้ถ้าใครจะทำนะ ถ้าใครจะปล่อยทิ้งแล้วก็ถ้าในกรณีที่ท่านจะปล่อยทิ้งก็หาอะไรอุดตรงนี้ด้วย อุดตรงนี้ด้วยอุดไปเลยนะครับ หาอะไรอุดตรงนี้แล้วก็สายตรงนี้ก็ต่อเดนทิ้งลงข้างล่าง ก็เป็นการเหมือนการระบายไอนะครับแต่รถเดิมๆอ่ะเขา ก็จะมาเป็นแบบนี้ ถ้ารถเดิมๆมันก็จะมีหลังกองแบบนี้ของเวฟ 110i นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คนะครับว่า เขาเช็คกันแบบไหนครับว่ามันตันไม่ตันครับเดี๋ยวท่อตัวนี้ผมอธิบายก่อนนะ มันจะเป็นท่อระบายมันจะมี ลมแรงดันออกจากตรงนี้ ถ้าเราไปอุดสายตรงนี้ไม่ได้นะ ในกรณีที่เราปล่อยสายเดินทิ้งไว้ข้างล่างเงี้ยผมเคยเจอประสบการณ์นะครับเนี่ย เราปล่อยสายเดินทิ้งไว้แล้ว เราจอดรถไว้หลายวันนะไอ้แมลงที่ชอบขนดินมาทำรังในรูอ่ะมันจะมาตันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ทำให้รถระบายไม่ได้นะครับ น้ำมันเครื่องก็จะดันออกจาก บริเวณแบบน้ำมันเครื่องก็จะดันออกจากขอบพวกซีล ฝาปิดพวกนี้ที่ผมเคยเจอนะ หรือว่ามันจะดันออก ข้างประเกนตรงฝาข้างเนี่ย ถ้าเราขันน็อตไม่แน่นะเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว มันจะดันออกมันไม่มีที่ไปมันก็จะพยายามดันออกเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเช็คว่ามันตันหรือเปล่านะครับเป่า เห็นไหม จะมีลมออกมานะครับ เห็นไหม จะมีลมออกมาจากจุดนี้ มีลมออกมาจากจุดนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องดูด้วยเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ test ให้ดูแล้วเป่าแป้งกระจายไปเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ชักมาดูครับว่าตันไหม ก็เช็ครูนี้ด้วย ตันหรือเปล่า ถ้ารถเดิมๆอ่ะมันไม่ตันหรอกครับ เพราะว่า มันติดอยู่มาแบบนี้เลย ในรถเดิมๆนะมันจะอยู่ทรงนี้มันไม่มีทางตันหรอกครับที่เหลือก็เช็คแค่ไส้กรองอากาศอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาจะเช็คท่อระบายตรงนี้นะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ